เมื่อ CR7 มาให้คุณได้เล่นในเกม Fighting คุณจะเล่นไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 28 มีนาคมแล้วนะครับ ขอ จิบกาแฟนิดนึง เพิ่มพลังหน่อย เพิ่มพลังนะครับ ก็ 28 มีนาคมเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะหมดเดือนมีนาคมแล้ว แล้วก็จะหมดไตรมาสแรกของปี 2568 แล้วนะครับ เร็วไหมเพื่อนๆ เร็วมากเลยนะ ถามว่าเกมที่ออกตั้งแต่มกราจนถึงมีนาเล่นกันหมดไหม ไม่หมดอย่างแน่นอนนะครับ รวมไปจนถึงปีที่แล้วด้วย ผมเชื่อนะครับ หลายคนยังดองไว้เป็นเข่งเลย ก็วันนี้นะครับก็มาพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณเช้าวันใหม่ของเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือวันที่ 27 นะครับ กับการปรากฏตัวของคริสเตียโน โรนัลโดแต่ไม่ได้ปรากฏตัวในตัวเกมแนวฟุตบอลนะเพื่อนๆ แต่มันปรากฏตัวในตัวเกมแนว fighting นะครับ ที่ผมเองนะครับก็เคยพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มของ Core Fighting มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะมานะแต่มาในวันนี้ก็เป็นทางการแล้วใช่ไหมครับ กับการเปิดเผยตัวละครนะครับคริสเตียโน โรนัลโดหรือ CR7 เนี่ยให้พวกเหล่าเกมเมอร์ที่ชื่นชอบเกมแนว fighting ให้ได้สัมผัสกันอย่างแน่นอนนะครับ กับตัวเกมซีรีส์ของตัวกาโรเดเซสึนะครับกับ Fatal Fury ที่จะวางจำหน่ายในเดือนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็มีตัว demo ออกมาให้เพื่อนๆได้ลองสัมผัสกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยว่าตัวเกมนี้ผมเองไม่ได้เป็นแฟนๆนะครับ เพราะว่าถ้าถามว่าเป็นแฟนๆในวัยเด็กไหม ก็เป็นตัวเกมแนว fighting ที่เล่นบ่อยเหมือนกันนะครับ จากตัวเครื่อง Mega Drive แต่พอมาในยุคปัจจุบันนะครับ ก็เลือนลางไปเลยแหละนะครับ เพราะว่ามาคลุกอยู่กับ Street แล้วก็ตัว Tekken ซะมากกว่าใช่ไหมครับ แต่พอมามีคริสเตียโน โรนัลโดหรือ CR7 เข้ามานี่แหละนะครับ โอ้โห ทำให้ผมแบบ มันดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับ และอาจจะยอมเสียสตุ้งสตางค์ในการซื้อตัวภาคล่าสุดของตัว Fatal Fury ได้เช่นกันนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากการที่ผมเองนั้น อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ได้เป็นแฟนๆตัวเกมนี้อยู่แล้ว ก็ต้องได้รับข้อมูลมาจาก เหล่าเกมเมอร์ที่ชื่นชอบเกมแนว fighting นะครับ ก็มาจากทางพี่กอนะครับที่เรารู้จักกันนี่แหละนะครับ ก็ได้ส่งข้อมูลมาเลยนะครับ กับตัวคลิปที่ทางค่าย SNK ได้เปิดเผยออกมานะครับ เมื่อช่วงเที่ยงคืนแหละ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับของเช้าวันใหม่วันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ กับการปล่อยในเรื่องของตัว trailer ท่าไม้ตรงท้ายไม้ตายบางอย่างนะครับ ออกมาให้ได้เห็นกันก็ว้าวนะครับ ว้าวเลยนะครับ ซึ่งพี่กอเองเขาก็เป็นทีมงานใน Tiger Uppercut ด้วยใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เพิ่งไปในตัวงาน Capcom Cup เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเลย ก็บอกได้เลยว่ากลุ่มใน Core Fighting เนี่ยไม่มีใครพลาดเลยนะครับ กับตัวข้อมูลข่าวๆนี้ แต่พอผมเองลองสำรวจกับตลาดวิดีโอเกมนะครับ กับพี่น้องเกมเมอร์ที่ไม่อาจจะไม่ใช่เป็นคอแนว fighting มากสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ เมื่อวานผมก็สอบถามนะครับว่าเฮ้ย เห็นข้อมูล feed เกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดบ้างไหม ลองถามเป็นไกด์ก่อนยังไม่บอกว่าเป็นเกมนะ น้องๆหนูๆก็มีเหรอไม่เห็นมีอะไรเลยเงียบไม่เห็นรู้จัก มีแต่ Roblox อะไรพวกนั้นใช่ไหม ก็ แสดงว่า ตลาดคนละกลุ่มหรือเปล่านะครับก็ลองมาถามในวัยเดียวกันหน่อยใกล้เคียงกันนะครับ ก็เจอคริสเตียโนโรนัลโด เห็นแล้วไหมเมื่อวาน เขาก็ทำหน้างงๆ พอผมพูดชื่อว่าเฮ้ยคริสเตียโนโรนัลโด จะมีให้เล่นในตัวเกมแนว Fatal Fury ในเกมแนว Fighting นะครับกับ Fatal Fury แล้วนะโอ้โหเขาก็ว่าฮะจริงเหรอมันได้เหรอ ทุกคนก็แบบ ผมก็เลยว่าแสดงว่าอาจจะยังไม่มีได้มีการรับรู้ในวงกว้างมากสักเท่าไหร่กับเมื่อวานนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าวันศุกร์วันนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูตัวคลิปนี้ก็คงจะได้รับรู้กันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนถึงตัว วันวางจำหน่ายตัวนี้นะครับแล้วก็ผมเองก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับทางพี่กอนะครับหลังจากที่ได้ดูตัว trailer ตัวนี้นะครับเอามาฝากเพื่อนๆกันในช่วงท้ายสักประมาณ10นาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันตอนที่ผมได้มีการพูดคุยกับพี่กอเนี่ยก็เลยถามพี่กอไปด้วยนะครับว่าเฮ้ย มันมีเกมแนว fighting อ่ะ ที่มีตัวละครนะครับหรือมีการดึงเอาตัวดารา หรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะเพื่อนๆไม่ใช่ดาราเป็นนักกีฬานะครับในวงการกีฬาต่างๆเนี่ยเอามาเป็นตัวละครในเกมแนว fighting ให้เราได้บังคับให้ได้สู้กันไหมมันมีไหมนะครับก็นั่งนึกกันนะครับก็ว่าเอ๊ะมันก็ยังไม่ได้มีถ้ามีก็คงจะแบบไม่ได้มีระดับแบบ worldwide นะครับหรือว่าระดับโลกที่มีความดังแบบระดับคริสเตียโนโรนัลโดประมาณนี้นะครับ ก็หาไม่เจอนะครับก็คลำกันไปก็ไม่มีนะครับแต่ก็พูดขึ้นมาได้1เกมนะครับว่าเอ้ยที่มันมีเกมแนวกีฬาคล้ายๆกันแล้วก็ มัน เป็นเกมแนว fighting ด้วยนะครับก็คือตัวเกม Rival School นะครับของตัวเครื่อง Play 1พอพี่กอพูดชื่อตัวนี้มาปั๊บผมก็ ใช่ตัวเกมนี้นะครับ แล้วก็มีตัวละครที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วย ใช่แต่เขาก็ไม่ได้เป็น ชื่อตัวนักกีฬาแบบที่ไปดึงมาจากที่เป็นนักกีฬาจริงๆนะครับก็พอพูดชื่อนี้ขึ้นมาประกอบกับเมื่อวานเองนะครับผมเองก็แวะไปที่ร้านพี่หล่อนะครับโอคอร์เนอร์ที่มาบุญครองก็แวะพอแวะไปปั๊บโอ้โห <laughs> ก็ถามพี่หล่อนะว่า มีเกมตัวนี้ให้เล่นหรือเปล่านะครับ Rival School นะครับก็นั่งนึกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับมีนะครับก็ลองเปิดดูหน่อยนะครับโอ้โห เรียกว่าได้รำลึกความหลังไปด้วยเลยนะครับและตัวละครที่เป็นตัวนักกีฬานะครับนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยที่ใช้ลูกฟุตบอลเป็นอาวุธในการโจมตีด้วยก็มีนะครับก็มีให้ได้ใช้ก็ทำให้
ล่างหน้าเหรอเฮีย ล่างหน้าโอเค แสดงว่าล่างหน้าล่างหน้าไม้ตายแน่เลย
เหมือนกับเป็นการชิมลางนะครับว่าเกมแนว fighting ที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดถ้าเราบังคับแล้ว มันจะออกมาในลักษณะ ประมาณไหนนะครับประมาณไหนเพราะดูท่วงท่าบางอย่างก็มีความคลับคล้ายคลับคลาด้วยเหมือนกันนะด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องขอบคุณพี่หล่อด้วยที่อุตส่าห์มาโชว์ฝีไม้ลายมือให้ผมเองได้สัมผัสว่าไม่ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับและเพื่อนๆล่ะมองว่าเมื่อมี CR7 หรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดใส่เข้ามาในตัวเกมแนว fighting ตัวนี้จะสร้างปรากฏการณ์ให้วงการวิดีโอเกมแนว fighting นะครับ เรียกผู้คนต่างๆเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสและลองเล่นกันดูมากขึ้นไหมก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับหรือเพื่อนๆเตรียมแล้วนะครับฉันเองไม่ใช่เป็นคอ fighting เลยนะครับแต่อยากจะลองสัมผัสกับการเล่นตัวเกมนี้และอยากจะเลือกตัวละครคริสเตียโนโรนัลโดนี่แหละในการต่อสู้กับเพื่อนๆดูก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับส่วนในท้ายนี้ผมเองก็ขอฝากตัวคลิปนะครับที่ได้บันทึกพูดคุยกับพี่ก่อนะครับในเรื่องของตัวคริสเตียโนโรนัลโดที่จะโดนเข้ามาใส่ในตัว เกม Fatal Fury ภาคล่าสุดนี้แหละเอามาฝากเพื่อนๆกันในช่วงท้ายนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่กอนอนหรือยัง
ครับ
ใกล้แล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วประมาณนั้น
<laughs> เห็นได้ไงผมยังไม่ได้อ๋อพี่กอกดซับอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อ่าหมายถึงอันไหน
ไอตัวโรนัลโดอ่ะ มันเพิ่งปล่อยมา56นาทีเองนี่
อ๋อ ใช่ใช่พอดีก็มีคนแชร์แล้วแหละเพื่อนเพื่อนแชร์กันใหญ่แล้ว เออ
ตกลงมันจะเป็นตัวละครมาให้เราเล่นเลยหรือว่าจะเป็น DLC ให้อ่ะ คิดว่าต้องให้เล่นเลยดิผมว่า
อ่าน่าจะอยู่ DLC ที่หนึ่งมั้งครับ
อ๋อ
แต่ตัวที่ห้ามั้งเพราะเขาปิดไว้
อืม
อืม
ก็แสดงว่าก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มใช่ไหมประมาณนั้นไหมพี่กอ หรือว่าไม่
อาจจะนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ด้วยเพราะว่าตัวละครหลักชุดแรกมันก็ยังไม่ได้บอกว่าหมดนะครับ แต่ไอ้
อืม
DLC ชุดแรกที่เขียนว่าซีซั่นหนึ่งอ่ะ มันโผล่มาสี่ตัวแล้วตัวที่ห้ามันก็ปิดไว้อยู่อันนี้มันก็ยังไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นตัวที่ห้า
อืมอืม
เออผมก็ยังไม่แน่ใจ
อืมแล้วคิดว่ามันมีโรนัลโดตัวเดียวไหมมันหรือว่าจะมีคงตัวเดียวนะมั้งใช่ไหม
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ที่แบบดูไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ
ที่แบบ
<laughs> ใช่
เออ มันเคยมี อะไรอ่ะล้อกันมาก่อนนานแล้วครับ
อืมอืมอืม
พวก King of กับโรนัลโดอ่ะนานแล้วเออว่า
ใช่ อ่าอ่า
เข้าไปอยู่ในเกมเออแล้วมันเอามาใส่มูเกนเล่นกันมั้งเมื่อก่อน
อืม อ๋อ โอเคถ้าไปพวกบูเกนนะมันก็ทำได้ตามใจชอบอะใช่ไหมว่าอยากจะให้
อืม
skin เป็นยังไงใช่ไหมอืม อืม แต่ครั้งนี้ก็คือถือว่าครั้งแรกเลยไหมที่ใช้พวกนักเตะที่เกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่านักกีฬาอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเกม fighting อ่ะพี่กอ เกมแรกเลยไหม
ไม่ ถ้า fighting แล้วมีนักกีฬามีนานแล้วนะแต่เชิญโรนัลโดตัวจริงอย่างนี้เพิ่งครั้งแรกนี่แหละ
ถ้าเป็นเกมที่มันใช้เป็นแนวธีมกีฬาเนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมเกมแนว fighting ใช่ไหมเออ
ถ้าเมื่อก่อนอย่าง Rival School มันน่าจะรู้จัก ที่มันเป็นชมรมอ่ะแต่ละชมรมมาตีกันมันก็มี ชมรมกีฬาด้วยมันก็มีนักเตะบอลคนหนึ่งเป็นโกมั้ง
อ่า ของค่ายแคปคอมไหมเกมนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าอ๋อมันคือมันเอามาจากของจริงเหมือนกันเหรอพี่กรณ์เป็นนักเตะเป็นโกจริงเหมือนกันเหรอ
ไม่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 
ไม่ไม่ใช่ไหมอ่า
แต่ เหมือนก็แบบ เล่นแบบโกเลยอะมีโดดรับมีเตะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 แต่คราวนี้ก็คือที่
อืม แล้วก็มี แต่ King of King of King of มันก็มีเคยมีทีมที่เป็นนักบาส อเมริกันฟุตบอล อะไรพวกนี้ด้วยอยู่แล้วเออ
อ๋อพี่กออ๋ออ่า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 แต่มันใช้ชื่อจริงกันเลยไหมพวกนี้
ก็เป็นไปได้อยู่แล้ว
ในตอนพวกนั้นอ่ะ
อ๋ออันนั้น น่าจะเรียกว่าไม่เคยมีเพราะว่ามันเคยมีประเด็นอย่าง เอ็มไบสันไงตอนนั้นของสตรีท
เออใช่ใช่ใช่ Street เพราะว่าตอนนั้น Street มัน
จน ต้องยอมเปลี่ยนเป็นบัลล็อกแทน ของฝรั่ง
อืม อ่าอ่าอ่า ใช่อืม
แต่ถ้าถามว่าเคยมีประมาณเอาชื่อมาไหมก็มีแหละครับอย่างตอนนั้นเฟยหลงก็เหมือนบุรีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ก็เรียกเรียกไป
อืมก็เรียกว่า
นะ
ให้ทุกคนจินตนาการแล้วกันว่านี่แหละเป็นตัวแทนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเออแต่ถ้า
แต่ของอันเนี้ย
อืม
มันน่าจะเป็นเพราะมันไปอยู่กับซาอุเลยแหละโรนัลโดอ่ะ
<laughs> ใช่
อืม
พอไปอยู่ซาอุทุกอย่างมันก็ดูง่ายใช่ไหมเออแล้วเจ้าของ SNK มันก็เป็นซาอุไหมตอนนี้หรือว่าไม่หรือว่าเป็นแค่ผู้ถือหุ้น
เออ ใช่ใช่ เออน่าจะแบบถูกขึ้นใหญ่เลยมั้ง
อืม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  อืม ก็ถ้าแบบนี้ก็ผมก็เชื่อว่าโอ้โหนี้เป็น CR7 นะก็ชัดเจนแล้วล่ะใช่ไหมว่ามันก็คือโรนัลโดอ่ะไม่ต้องมานั่งคิดกันแล้วเพราะตัว trailer ที่ปล่อยมานาทีหนึ่งเนี่ย
อืมอ๋อมันมีสองคลิปนะรู้สึกผมเห็นอยู่
<laughs> อ่าอ่าอ่าอืม แบบนี้ก็คึกคักเลยพี่ก่อถ้าพูดถึงถ้าแบบนี้
ก็
รับรอง
ก็น่าจะคึกคักแหละครับ
เออ
เออ
<laughs> คราวนี้ก็อยู่ที่ระบบ gameplay แล้วล่ะนะว่ามันจะสนุกโดนใจผู้เล่นหรือเปล่าใช่ไหมถ้าแบบนี้
อืม ก็ได้อยู่ครับเพราะว่ามันก็มีระบบรองรับผู้เล่นใหม่ด้วยอืม
อืมอืมอืม
ก็โอเคอยู่ครับ
อ่าอ่าก็คือตัวนี้ที่มาปล่อยให้เราได้ทดลองเล่นกันในงาน Thailand Game Show ล่าสุดใช่ไหมถ้าพูดถึง
อืม
อืมอืมอืมใช่แต่ตอนนั้นยังไม่มีโรนัลโดนะเออ
ใช่ครับ ก็แบบ ใช่ยังไม่มี
เอออืม
แล้วก็เกมที่จะ test พรุ่งนี้ ก็ยังไม่มี
เอออืม
เออมีถึง มีแค่เก้าตัว
อืมอืมอืมแล้วตัวเกมนี้จะเข้า list อยู่ในตัว Tiger Uppercut ไหมพี่เกาะ งานแข่ง
เข้าครับ
เข้า
เพราะว่า SNK เขา support พวกทัวร์นาเมนต์ทั่วโลกเลย
อืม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 ปีล่าสุดไอตัวงานใหญ่อีเวนต์ใหญ่สุดอะของปีอะมีการแข่งตัวนี้ด้วยไหมพี่กอต้องมีดิ
อืม ยังไม่มีเลยครับเกมยังไม่ออก
ยังใช่ไหมอ๋อก็คือเขายังไม่ได้ใช้ตัวภาคเก่าใช่ไหมพี่กอก็คือว่า
ภาคก็เป็นแข่ง King of Fighter 15ไป
อ๋อเป็น King of แทนใช่ไหมอ่าอืมอืมอืม
อืม
แล้วถ้าตัว
แล้วทีนี้ก็หมดเลย King of 15หมดอัปเดตไม่ทำอะไรแล้ว มาลงอันนี้แทน
อ่า ก็แสดงว่าก็ต้อง fade มาเป็นตัว Fatal Fury แทนละใช่ไหมถ้าแบบนั้น
ใช่
อืมอืม
ใช่
โอ้โหนี่ผู้เล่นก็ต้องโยกมาฝั่งนี้ดิถ้าเกิดว่า King of ไม่ เกิดว่าไม่โดน list เข้ามาในการแข่งตัว Tiger Uppercut
ก็โดยรวมคนเล่นหลายคนมันก็เล่น Street อะไรพวกนี้กันอยู่แล้วมันเล่นคล้ายๆกัน
อ่า
อืม
อืมอืมอืมเนี่ยตอนที่ผมกำ
แต่ก็
ลังพูดกับพี่กออยู่นี่นะโอ้โหยอดคนไลค์เนี่ยตัวคลิปที่พี่กอส่งมาให้ผมเปิดนะพุ่งแบบไม่หยุดเลยนะ
อ่าฮะ
<laughs> แบบ real time เลยโอ้โห
เออ เดี๋ยวนะ ผมกดอีกอันอีกอันมันจะไปโชว์ gameplay แล้ว
อ่า
ไออันแรกที่ส่งมัน gameplay สั้น
อ่า gameplay สั้นแบบโชว์ว่า